องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนเร่งให้ความช่วยเหลือเพื่อให้ผู้ประสบภัยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วและได้มอบเงินมอบให้หลังที่1จำนวน 67,300 บาท หลังที่2เป็นเงิน 65,200 บาท เหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยมอบให้หลังละ 10,000 บาทกิ่งกาชาด
กันน่ะปลัดกับกำนันใครหล่อกว่ากันคะ
ท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ วันนี้นะคะพร้อมคณะท่านได้ลงพื้นที่เยี่ยมและพบปะให้กำลังใจปรบมือให้ท่านอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะท่าน
โขทัยนะคะ หลังที่จากที่ท่านได้มอบถุงยังชีพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
2,257 ไร่ 2 งาน ประมง 41 ไร่ 1 งาน และปศุสัตว์ 3,809 ตัว อำเภอสวรรคโลกร่วมกับส่วนราชการ เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น และให้ความช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการตามลำดับ และได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
ผู้ประสบภัย หมู่4ตำบลคลองกระจง และพี่น้องอสม นั่งกันอยู่เต็มเลย แล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการ หลายกระทรวงแต่กระทรวงสาธารณสุข นายอำเภอ ท่านประพลท่านรักษาการอยู่ ดูแล้วก็สาธารณสุขก็มาช่วยเป็นหน่วยงานเลขาวันนี้ ผมก็ รับ มอบหมายหน้าที่ข้อสั่งการจากนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้มาดูเรื่องของการเยียวยา การเยียวยาไปถึงไหนอย่างไร ท่าน เดี๋ยวผมจะให้ ผู้ตรวจมาคุยให้เราฟังว่าหน้าที่ของผู้ตรวจ ดูแลพี่น้องประชาชนภาคที่2นะครับ
นะฮะเราสามารถแจ้งให้กับทางเจ้าที่สาธารณสุขนะฮะ
ศิลาสาธารณสุขเขตสุขภาพที่2สาธารณสุขกรุงเทพเขตสุขภาพที่2ท่านนายแพทย์เทวันธานีรัตน์รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับหมอ